สวัสดีค่ะ เซลล์นุ่นนะคะ ที่ปรึกษาการขาย MG รุ่งเจริญสาขาบ้านบึงนะคะ และวันนี้นุ่นประจำอยู่ที่โชว์รูมค่ะ จะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้อุปกรณ์ชาร์จฉุกเฉิน ที่เราแถมให้ในรถ MG สี่ ที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้เลยค่ะชาร์จฉุกเฉินเนาะเราจะเก็บไว้ด้านหลังของตัวรถนะคะ ถ้าเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นสองกล่องนี้เลย ตัวกล่องใหญ่นี้นะคะ จะเป็นตัว Home Charger ที่เราแถมแล้วก็ติดตั้งให้ฟรีนะคะ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ เปิดมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นสายชาร์จที่เราสามารถเสียบกับไฟบ้านได้นะคะ เอาไว้ใช้กรณีที่ลูกค้ามีการเดินทางไปต่างจังหวัด หาจุดชาร์จไม่ได้ก็สามารถใช้ไฟตามโรงแรมหรือที่บ้านได้นะคะ ค่ะหลังจากเราแกะอุปกรณ์ออกมาแล้วนะคะ MG สี่ นะคะ จุดชาร์จจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย อ่าเราก็สามารถเปิดหลังออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบนะคะ ตัวนี้เสียบได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เลย แต่ว่าตัวชาร์จฉุกเฉินตัวนี้จะเป็นแบบ เอ ซี นะคะ ให้ลูกค้าทำการเปิดตัวปิดตรงนี้ออกมาเนาะ อ่า แล้วก็เสียบไปที่ช่องของเขาได้เลยนะคะ เสียบเป็นแนวตรงนะคะ เพื่อที่จะเข้าบล็อกของเขาพอดีเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการเสียบปลั๊กปกติได้เลยค่ะ หลังจากเสียบแล้วนะคะ เราก็จะมาสังเกตที่ตัวชาร์จตรงนี้นะคะ พยาเห็นตรงนี้ปะ อ่า ถ้ารถทำการชาร์จนะคะ ให้สังเกตไฟนะคะ จะขึ้นสีเขียวตรงคำว่า charging นะคะ แล้วก็ไฟ power สีแดงก็จะขึ้น อันนี้ก็แสดงว่าการชาร์จเสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็รอเวลา แล้วก็ดูปริมาณเปอร์เซ็นต์ว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเสียบสายชาร์จแล้วนะคะ ให้สังเกตนะคะว่าช่องเสียบตรงนี้จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะคะ นั่นก็คือแสดงสถานะว่า ตัวชาร์จกำลังทำงานอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการชาร์จไฟให้รถพลังงานไฟฟ้าของเรา ตัวนี้เป็นรุ่นเป็นรุ่น MG สี่ นะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องการใช้งานการชาร์จแบตนะคะ จะเพียงพอไหมของเราง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเราแถมทั้งตัวชาร์จฉุกเฉินที่สามารถใช้ไฟบ้านปกติได้ แล้วก็แถมฟรี Home Charger ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างลูกค้าสามารถชาร์จตามสถานีการสถานีชาร์จแบตทั่วไปได้นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ